52 วัน 52 เกร็ดธรรม Day 17 หมั่นคอยดูแล และรักษาดวงใจ ดูแลอะไร ต่อมิตรอะไร มามากมาย ต้องไม่ลืม ดูแลจิตใจ ตัวเองด้วยนะ ตอนนี้ จิตใจเราเป็นอย่างไร สบายดีไหม แจ่มใสดีไหม ปลอดโปร่งโล่งใจดีไหม ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความคิด ความรู้สึก อารมณ์อะไรอยู่หรือเปล่า เราจะช่วยเหลือจิตใจ แก้ปัญหาให้จิตใจ ได้อย่างไร ถ้าเรารู้จัก ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเรารู้วิธีดูแลจิตใจตัวเอง เราจะดูแลจิตใจคนอื่น ดูแลความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นด้วย อ่านโดย อิ่มเอมพิมพ์ชนก ที่มา การ์ดเพื่อนใจสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.